สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องซีโน่ครับผมชาแนลนะคะ ตอนนี้ได้ถอยเข้าเทแล้วนะคะ รอบแรกได้เดินหน้าเข้ามา ตอนนี้ได้ถอยเข้าเทตั้งแต่ถนนเลยนะคะ อันนี้รถเหลืองนะคะ ของเสียมานิดนะคะ ส่วนทางนั้นน้องซีโน่ค่ะ น้องซีโน่เกรดดินนะคะ โอ้ ดำเลยฮีโน่500นะคะ เสียมานิด รถบรรทุกสั่งได้ ทีมงานน้องซีโน่นะคะ สีชาพี่มาสีชานะแม่ โอ้ สาวแจกบัตรนะคะ นี่น้องซีโน่ค่ะทุกคน กันมานะคะ เจ้านี้รอบแรกว่า50เที่ยวนะคะ แต่ว่า50เที่ยวนี่คือไม่เต็มนะคะ เอาเพิ่มอีก เชื้อ โอ้ คนสั่งได้นะคะโอเคหน่อย ตรงนี้เป็นงานออกข้างนอกนะคะ น้องไม่ได้ขับรถดำนะคะ ปกติ โอ้โห แรงสั่งได้จริงๆนะคะ อู้ เสียงอย่างมันนะคะ คันที่สองนะคะ หัวขาวตัวฟ้าตัวน้ำเงิน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ หัวแตงค่ะ เจอหัวแต่งเข้า อันนี้ถอยเข้ามาเหมือนกันนะคะ คันเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเดินหน้าเข้ามาเลยคันเดียว นอกนั้น ถอยเข้ามาหมดนะคะ ดินแบบสวยเลยนะคะ โอ้ โห แรงแบบ <laughs> แรงแบบสะใจเลยนะคะ เอาแล้วเท่าแก่น้อย มวนอยู่ผู้เดียวนะคะ พุ่งพุ่งโอ้โห พุ่งพุ่งแรงๆมาเลยนะ อ้าว ดับ รอบคันเหลืองมาอีกแล้วนะคะ วันนี้วิ่งกัน3คัน แดดบอกเลยว่าแดดประเทศไทยนี่คือไหม้มาก ประตูหัวเพิ่นเด้อ อือหือ เข้าไปอีก เข้าไปอีก เข้าไปในๆเลย ในสุด ในสุด พ่อ พ่อ ตบตูด หันมาทางนี้อีกทีหลับแล้วนะคะ
จริงเอ๊ะใส่ ทุกคนบอกทุกคนแล้วมัน
ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ อันนี้มาแล้ว เดินหน้าเข้ามานะคะ เดี๋ยวทุกคันเขาถอยเข้ามา ตัวนี้เดินหน้านะคะ เราสิไปกลับรถอยู่ไส กลับรถอยู่หม่องจอมๆนี้นะคะ มาแล้วพ่อน้องซีโน่ค่ะ อันนี้เถ้าแก่ใหญ่นะคะ เถ้าแก่น้อยหมูบแล้ว หลับแล้ว พ่อ ไหล มันไหล มันไหล เดินหน้าอีกแน่ว่าซั่น พ่อ กลับรถทางแคบนะคะ แบบเซียน โอ้ ยังจะเที่ยวยังจะเที่ยว
แล้ว